มองเป้าไว้ 1765 ครับสำหรับวันนี้ที่จะลงมาปิดนะถ้าเกิดปิดได้สัปดาห์หน้าก็ ไปกันง่ายๆครับไหลกันยาวๆนะก็ ในสัปดาห์หน้าไหลต่อได้ส่งสัญญาณภาพเดือนมาได้นะครับภาพเดือนนะครับใครที่ยังไม่ได้ใครเพิ่งมาติดตามนะครับลองไปดูภาพ บทวิเคราะห์ย้อนหลังกันได้นะครับของเมื่อวานของภาพกลางสัปดาห์นะครับใน ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 20 สิงหาคม 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ บทวิเคราะห์ใหม่ จะได้ติดตามกันได้ทันและหากท่านสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับสำหรับทองคำของเราครับเป็น Gold Spot สามารถทำกำไรได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ตลอด 24 ชั่วโมงครับโดยเฉพาะเวลาในช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเนี่ยก็จะไปตรงกับช่วงที่ตลาดอเมริกาเปิดนะครับในช่วงเวลานี้ก็จะมีวอลลุ่มมีปริมาณการซื้อขายเข้ามาเป็นจำนวนมากจะได้ปรับพอร์ตปรับกลยุทธ์และสร้างโอกาสในการทำกำไรในช่วงเวลานี้กันด้วยนะครับและหากท่านสนใจเข้าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยกับเรากันได้นะครับโดยที่ลิงก์สำหรับเข้ากลุ่มของเราจะอยู่ที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับก็เป็นกลุ่ม Open Chat นะครับมาร่วมเป็น Family กับเรานะครับนะก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ มาดูกันที่ในภาพของวันนี้กันก่อนนะครับภาพขออภัยครับภาพของเมื่อวานนะครับที่จบกันมานะก็เมื่อวานจบมาเนี่ยเป็นสัญญาณ จริงๆเนี่ยเป็นสัญญาณการกลับตัวด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้น ในวันนี้เองเนี่ยผมยังมองว่าวันนี้ยังมีโอกาสที่จะมีแรงกดดันครับลงมาปิดบริเวณ 1765 กันอยู่นะครับอันนี้ในภาพรวม นะซึ่ง ในตัวเนี้ย ก็จะส่งผลนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับซึ่งจะส่งผลมาถึงในส่วนของภาพวีคครับที่เราติดตามกันอยู่ใครที่เพิ่งมารับชมกันนะครับก็ผมสรุปให้คร่าวๆแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ผม เรายังติดตามนะครับในเรื่องของแนวโน้มของเทรนด์หลักตัวนี้อยู่แล้วคิดว่าราคาจะมีโอกาสเคลื่อนตัวครับอย่างน้อยเนี่ยครับ1670นะครับหรือเป้าหมายอีกเป้าหนึ่งนะครับคือด้านล่างเลยนะครับบริเวณ1630นะครับ ขอไปครับสักครู่นะ เนี่ยครับบริเวณเนี่ยครับ1630นะครับหรืออาจจะไป1620อะไรเดี๋ยวต้องไปอัปเดตช่วงใกล้ๆที่มันวิ่งลงมานะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าในสัปดาห์นี้เนี่ย เราติดตามกันอยู่ก็คือการลงมาปิดนะครับปิดเป็น shooting star นะครับอันนี้คือที่คาดการอยู่นะครับเป็น shooting star ลงมาปิดบริเวณ1765ครับ นะถ้าปิดได้ในสัปดาห์หน้าครับมีโอกาสไหลต่อ นะแล้วก็จะปรับภาพของเดือนนะครับให้กลับมาเป็นทิศทางของขาลงต่อเนื่องนะครับซึ่งตอนนี้ถ้ามองในภาพสัญญาณของเดือนนะครับในเดือนนี้เองเนี่ยยังไม่จบนะครับยังไม่จบแต่ถามว่าถ้าจบแบบนี้ก็ไม่สวยละ นะครับไม่ดีสำหรับขาเซลล์ละนะครับสัญญาณเตือนมานะครับแต่ ยังไงซะก็ตามวันนี้20นะครับวันนี้วันที่20เพราะนั้นยังเหลืออีก10วันครับก็จะจบ อีก2อาทิตย์เอาง่ายๆตีสัก2อาทิตย์ก็จะเป็นอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้านะครับทีนี้อาทิตย์หน้าจะลงได้ครับปัจจัยสำคัญเลยก็คือ การ ปรับตัวของวันนี้ ลงมาปิดบริเวณ1765ให้ได้เพื่อส่งสัญญาณในสัปดาห์หน้ากันต่อ นะครับทีนี้ถ้าวันนี้ไม่สามารถลงได้แล้ว เกิดวิ่งขึ้นอีกแบบนี้สัญญาณในสัปดาห์หน้าเนี่ย คือต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับถ้าจะพลิกลงมาได้จริงๆหนักๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าอาทิตย์นี้สัญญาณส่งมาเลยเนี่ยอาทิตย์หน้าก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะนั้นในภาพของวันนี้เองนะครับเรากลับมาดูภาพของวันนี้ครับทีนี้ในการที่จะปิด1765มีโอกาสไหม ต้องมองแบบนี้ว่ามีโอกาสที่จะลงมาปิดได้ไหม มองภาพสัญญาณ 3-4 วันที่ผ่านมาครับรวมถึงแท่งเมื่อวานด้วยเนี่ยแท่งเมื่อวานเนี่ยปิดมาแบบนี้โอกาสความน่าจะเป็นที่วันนี้จะปิดแดงต่อเนื่องเนี่ยก็ค่อนข้างสูง นะครับเพราะนั้นผมมองเป้าไว้1765ครับสำหรับวันนี้ที่จะลงมาปิดนะถ้าเกิดปิดได้สัปดาห์หน้าก็ ไปกันง่ายๆครับไหลกันยาวๆนะก็ ในสัปดาห์หน้าไหลต่อได้ส่งสัญญาณภาพเดือนมาได้นะครับภาพเดือนนะครับใครที่ยังไม่ได้ใครเพิ่งมาติดตามนะครับลองไปดูภาพ บทวิเคราะห์ย้อนหลังกันได้นะครับของเมื่อวานของภาพกลางสัปดาห์นะครับ ในรายการกูติดทองอย่างเงี้ยทุกวันพุธนะครับ ก็ลองดูกูติดทองของสัปดาห์นี้นะครับที่เราคุยกันเอาไว้ว่าในเรื่องของการปิดนะครับในดีเทลรายละเอียดตรงเนี้ยในเรื่องของการปิดที่ถ้าลงมาปิดแถวเนี้ยก็จะสวยแล้ว ในเดือนหน้าจะมีโอกาสไหลต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องติดตามครับว่าจะลงมาถึง1765ได้ไหมนะครับ ทีนี้ในการเคลื่อนตัวลงมา1765เราก็ต้องมามองในภาพของ4ชั่วโมง นะครับแล้วก็1ชั่วโมงนะครับเพื่อเป็นแผนการเทรดในรายวันสำหรับวันนี้ นะครับ มาดูภาพของ4ชั่วโมงกันบ้างครับ ก็สวัสดี member ทุกท่านนะครับนะก็ อันนี้จะเป็นช่วงพิเศษแล้วนะเฉพาะ member นะครับที่จะดูได้นะเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าในช่วงนี้แหละครับนะผมมองว่า โอเคเรามาดูกันในส่วนของ US Index กันบ้างนะครับหรือตัวของค่าเงินดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์นะครับปรับตัวทะลุขึ้นมาตอนนี้ 93.6 แล้วนะครับใครจำกันได้ อันนี้ปัจจุบันนะครับ ใครจำกันได้ผมบอกว่าไงครับ 93.5 ถ้าเทรนใหญ่มา เพราะเทรนใหญ่มาส่งผลกับทองครับ ในโดยปกตินะครับ US ขึ้น ทองลงครับ นะซึ่งถ้าเกิด megatrend มาแบบนี้ทองมีโอกาสเปลี่ยนเป็น megatrend ในรอบลงยาวได้นะครับเพราะนั้นผมมองเป้าไว้คือ1ประมาณ 1,500 1,600 1,550 1,600อะไรประมาณแถวๆนี้แหละเดี๋ยวค่อยไปดูใน detail อีกครั้งหนึ่งนะครับในบทวิเคราะห์พรุ่งนี้ละกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปพูดถึงภาพนี้กัน นะเดี๋ยวต้องดูวันนี้ก่อน ดูการปิด week นี้ เพื่อคาดการเดือนของเดือนหน้าด้วยนะครับแล้วก็คาดการเดือนที่จะจบเดือนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ เทรนมาแบบนี้ US มาแบบนี้ต้องไปมองละว่าเป้าถ้าลงถ้าทองลงจะไปตรงไหนนะครับเดี๋ยวในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะในส่วนนี้ครับก็ปรับตัวขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะนั้นอย่างที่บอกครับให้ระวังการปรับตัวของทองให้ดีนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ ทองคำแท่งกันบ้างครับทองคำแท่งก็อย่างที่บอกครับมันยังอยู่ได้ด้วยอานิสงส์ของเงินบาทนะเพราะนั้นระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของสปอตเองเนี่ยอย่างที่บอกครับ ตอนนี้ผมยังเห็นแต่การลง นะผมยังเห็นแต่การลงยังไม่เห็น แผนการขึ้นที่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดจบเดือนนี้ราคาไม่ถูกทุบลงมาต่ำกว่า 1765 คือเพื่อส่งสัญญาณการลงนะครับ ยังยืนแถวนี้ได้ มันจะเป็นตัวที่เริ่มมีสัญญาณภาพเดือนที่จะกลับมาขึ้นแต่ยังไม่ได้เทรนเปลี่ยนนะครับเทรนยังเป็นเทรนเดิมอยู่ นะเทรนจะเปลี่ยนบริเวณ 1835 ครับ นะเทรนจะเปลี่ยนบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูครับใครที่รอซื้อ เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอให้หลุด 1835 ราคาตั้งฐานเรียบร้อยค่อยเล่นครับ นะ สำหรับขา short เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังหาจังหวะเล่นกันนั่นแหละนะครับนะคิดว่าราคาจะลงมาครับ 1765 สำหรับวันนี้นะครับเป็นเป้าหมายแล้วก็ 1750แถวเนี้ยคิดว่าจะปิดสัปดาห์นี้ ขออภัยครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ในเดือนอ่ะเดือนนี้ครับก็ขอสัก1730อะไรแถวเนี้ยครับเพื่อส่งสัญญาณให้เดือนลงกันต่อนะเพราะนั้น รอก่อน สำหรับใครรอบายรอก่อนครับรอยืนรอตั้งเทรนรอตั้งฐานเราค่อยเล่นแล้วมาเจอ US ทำ new high ด้วย ในรอบ2ปีได้มั้งในรอบปี2ปีนั่นแหละครับทำ new high ด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะส่งผลกับทองคำได้ระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับมาดูกันในส่วนของเงินบาทครับ มาดูกันในส่วนของเงินบาทนะครับ เงินบาท ในวีคในวันนี้วันศุกร์ละนะครับราคา ยังยืนอยู่ในแดนบวก เพราะฉะนั้นถ้าในวีคนี้จบแดนบวก วีคหน้ามีโอกาสวิ่งต่อครับ อาจจะได้เห็น34บาทก็ได้ นะอาจจะได้เห็น34บาทก็ได้อันนี้ต้องติดตามครับแต่ถ้าเกิดว่า วันนี้เกิดพลิกกลับมาในแดนลบนะครับโอเคละ 33.5 นะครับมีโอกาสที่จะเอาอยู่นะซึ่งถ้าเกิดว่าเงินบาทกลับมาแข็งก็จะส่งผลต่อทองคำแท่งครับให้ปรับตัวลงได้เช่นกันเพราะนั้นต้องระวังกันสักนิดหนึ่งตอนนี้ทองคำแท่งยืนอยู่ได้ด้วยเงินบาท นะครับ แต่ถ้าเงินบาทกลับมาแข็งทองร่วงอย่าลืมว่ามันจะแรงเป็น2เท่ามันจะลงหนักเป็น2เท่าระวังกันไว้นิดหนึ่งนะครับฝากเตือนกันเอาไว้นะเพราะนั้นตอนนี้มันต้องไปดูปัจจัยอย่างที่บอกครับใครตามช่องมาคือปัจจัยคือโควิดครับ นะ กับประท้วงกับการเมือง นะเพราะฉะนั้น ถ้าโควิดหายสมมติโควิดหายอ่ะเป็นปัจจัยหนึ่งที่มันหายไปละอาจจะมีการแข่งค่ามาได้แต่ถ้าเกิดม็อบประท้วงกันแรง ความรุนแรงมากขึ้นมันก็อาจจะทรงๆอยู่แถวนี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดอ่ะม็อบไม่รุนแรงความรุนแรงหายไป มันจะกลับมาแข็งครับซึ่งไม่ดีกับทองคำแท่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในวันนี้นะครับใครชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มาร่วมเป็น Family เดียวกันครับโดยที่ลิงก์ เข้ากลุ่มเข้า Family ของเราก็อยู่ที่ด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับก็เข้ามาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมอง แลกเปลี่ยนการเทรดหรือไปอัปเดตแผนการเทรดกันได้ในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็อย่าลืมแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามานะครับบนหน้าไลน์แอดจะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับก็ทองคำของเราเป็น Gold Spot นะครับก็ทำกำไรได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ครับตลอด 24 ชั่วโมงนะก็ฝากกันเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ